สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามกอล์ฟเลกาซี่ซึ่งเป็นการออกแรกครั้งรอบใน
ออกแรกครั้งรอบคือออกรอบครั้งแรกแซม
ออกรอบแรก <laughs> ออกรอบครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหลุมแรกกัน นี่หลุมแรก เราต้องตีไปนู้น อันนี้ขีดพาพาอะไรนะอันแรก อันแรกคือพาสี่ พาสี่นะครับ ซึ่งพาสี่เราต้องตียังไงครับอาจารย์เกม
โอ้โห
<laughs> เราต้องตีประมาณตีสองร้อยสองร้อยก็จบแล้วใช่ไหม
คนแม่งไม่ได้คน ปล่อยมันอยู่กลาง Fairway แต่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 ตอนนี้มันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่าสิ <laughs> แต่ว่า Fairway ก็ก็ใหญ่อยู่นะเรา เราก็ไม่น่าตกข้างนะ
เห็นปะด้านขวาเนี่ยเห็นปะ ถ้าตกไปมันคือนรก
ใช่ โอ้ยอาจารย์เกต ทำไมแปลงนั้นน่ะครับ ผ่านมาสักพักแล้วแต่เราก็ยังอยู่หลุมที่หนึ่ง <laughs> พอดีมีปัญหานิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เคลียร์แล้ว เอาจริงนะไม่อยากนับหลุมแรกเลยเพราะว่า ตีไม่ดีเอามากๆหลุมแรกก็พาสี่นะครับซึ่ง มันควรตีสี่ครั้งอ่ะแล้วเข้าหลุม แต่นี่ตีมาน่าจะ หกครั้งแล้วมั้ง ก็ ถือว่าตีแย่มาก มากๆโอเคตีตีไปแล้ว ลงบังเกอร์ขวา นี่ คนเดิน อืม หลุมแรกเดี๋ยวเรา เตือนดีกว่า warm up เฮ้ยอะไรคนหนึ่ง หลุมแรกถือว่าเดิน เดิน warm up นี่ครับของเราอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ตรงทราย เราพออยู่โน้น นี่คือการ เขาเรียกว่าระเบิดทราย นั่นไง หลุมแรกนะครับก็ใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเหมือนเป็นหลุม warm up เราก็ตอนนี้ก็อยู่หลุมหลุมที่สองพาห้า แต่เราจะไม่
ทัวร์นะหมดเหลือง
เราจะไม่ตีหมุด น้ำเงิน เราจะไปหมุดเหลืองหมุดทัวร์ <laughs> หมุดทัวร์เอาหมุดนี้ให้รอดก่อน เดี๋ยวเราให้ ฝั่งนู้นตีก่อนนะครับ เราก็รอเย็นๆในร่ม
แค่จับจังหวะได้นะพี่จะมัน
อุ้ยตายเลย ดูเหมือนหลุมที่สอง เราก็ยังอยู่ในโหมดซ้อมนะครับ คือคือในสนามซ้อมมันโอเคมาก <laughs> แต่ตอนนี้ผมผมตกตรงนี้ครับพี่อา
ถามจริง
จริง
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เมื่อกี้ตีได้ แต่ว่าออกขวา อยู่จะได้จะผูดอยู่ขอบทรายใช่ ไม่งั้นก็ลงไปแล้วแหละ ชอบมากอ่ะ บังเกอร์ทรายน้ำอะไรเงี้ย เราจะไปให้หมด นี่ครับ พี่อาร์ตครับ พี่อาร์ตฟิตมาก พี่อาร์ตน่าจะต้องวิ่งเก้าหลุมแรก รูปเราอยู่ตรงนี้ อันนี้หลุมสามพาสี่ เราต้องตีไปนู่น ซ้าย
เข้าแล้วล่ะ กลับไปอยู่แถวต้นมะพร้าวนู่นแล้ว
สวยค่ะ พาสี่เรา เมื่อกี้ตีมาเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบได้ไหม ประมาณสองร้อยห้าสิบ ก็ น่าจะเหลืออีกประมาณสองร้อย อ๋อไอ้ไอ้ปุกไอ้ขาวๆนี้ประมาณร้อยห้าสิบใช่ไหม
อะไรเนี่ย โอ้ my god
พาสาม แต่ว่าน่าจะตกทรายทำดี นี่ยังไม่ถึงเก้าหลุมเลย ไปต่อ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาของธง โอ้
สองออนนะครับ ตอนนี้ระเบิดทรายขึ้นมา ลูกเรามาอยู่ตรงนี้ นี่ อยากได้พามากตอนนี้ จะได้มีกำลังใจขึ้นมาหน่อย โอ้โหแรง นะกลับ เมื่อกี้เราได้โบกี้ โอ้ย เอา นี่หลุมที่เท่าไหร่แล้วที่สี่ ห้า ห้าหลุม ไปหลุมที่หก พาเท่าไหร่ อ๋อ <laughs> ไกลเกิน หลุมพาห้าก็ ตีสองไม้ก็ถึงแล้ว นี่
ต้องตีไม่เกินเท่าไหร่ครับระยะ
อ่า
มันสามร้อยหลาถึงบอกสายหน้านู่น
โอ้เลยเรามีอุปสรรคใช่ไหมต้นไม้น่าจะบัง อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่ลูกเราเหรอ
ใช่ใช่ใช่นะจะให้มาดูเลยเอาวางวางตรงไหน
โอ้โห ครับ ฮะ ลูกอยู่นี่อยู่นี่เมื่อกี้ไปดูลาดราวก่อน ครับเมื่อกี้ตกน้ำแล้วเราก็จะมา drop ตรงหมุด เนี่ยสีฟ้า โอ้อาจารย์เกทำไรอ่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มก้าวหลุมหลังนะครับซึ่งมันจะเป็น night กอล์ฟ night กอล์ฟก็อีก feel หนึ่งตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็น แต่ปัญหาคือหาลูกไม่เจอ อันนี้ของพี่เอฟเหรอครับ
ไม่ใช่มันใช่ลูกส้ม
อ๋ออันอันนี้แล้วอันเนี้ยอันนี้ของพี่อาร์ตเหรอ อ้าวแล้วแล้วของเราไปไหน
หาลูกไม่เจอได้ยินแต่เสียงดังดีมากเลย
ผมผมไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ยปัญหาตีในกรอบ เดินหาลูก
อุ้ยฟาว
ต่อไปหลุมสิบเอ็ด โซเอ่อพา พาห้า หลุมสิบเอ็ดพาห้า ตีดีครับ อืม เมื่อกี้โดนเต็มเต็ม เข้ามากลาง Fairway เหลืออีกประมาณสองร้อย มาใช้เหล็กห้า อุ้ยไปซ้ายเหรอ เมื่อกี้ไปซ้ายนะครับโดนไปเต็มลูก อาจจะหน้าบ่อทรายอะไรอย่างนี้ ความสนุกก็คือ การหาลูกตอนกลางคืนนี่แหละ <laughs> แต่ว่าไฟมันก็ไม่สว่างจริงหรอก
ไม่สว่างนะมันที่สี่หลุมนู่นน่ะไอ้หลุมฝั่งนู้นน่ะที่ว่าสว่าง ต้องเดินหาเอาเลย
โอ้ เรียบร้อยเดิน เดินให้คุ้ม โอ้โหตายห่ากู ใช่ใช่ปุ่มอันนี้ไหมปุ่มโวยวายใช่ไหม
ถูกใจเลย อะใช่ใช่ไง ไอ้กลุ่มนั้นแหละ
แย่แย่ เราตรงดิ่ง ตรงทรายก็ไม่มี ตรงไหน ตรงนี้
ไม่ดี
โอ้โห ชันด้วย
โอ้ดีมากไงโอเค
เฮ้
เบาเบาเบาโอเคค่ะ
หยุด โอเค ข้ามได้ หยุดตรงนู้น ฝั่งหนึ่ง ที่เมื่อกี้เราตีมาจากตรงนู้นใช่ไหม วีบ ข้ามมา อยู่นี่ เบา
นี่ต้องดูโปรนี่แน่นอนโปร
ตรงเลยนะ
ค่อยยังชั่วหลุมที่สิบแปด ง่วง เหนื่อย <laughs> มันเพลียแล้วก็ง่วงเหนื่อย พอไม่ได้แบบ คือพอไม่ได้คิดเยอะอะแล้วมันจะตีโอเค <laughs> ตอนไอ้เก้าหลุมแรกคือแบบหงุดหงิดคือแบบคิดเยอะคิดโอ้
เหลือตรงนี้เหลือสองร้อย
สองร้อย อ่า
เออเอาเหล็กห้าหรือเหล็กเจ็ดดี
เอาห้าก็ได้ครับอยากลองห้าเมื่อกี้ห้าแบบ
เออมันเฉือนเลยอ่ะ
นั่นไงตีไปขวาอีกแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อย ตอนซ้อมไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย โอ้
ไม่พอเว้ย
ทรายเหรอ หลุมสุดท้ายก็แบบจะ happy ยิ้มยิ้มอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เหมือนจะได้กลับบ้านแล้ว
เอาอะไรมายิ้มก่อน
<laughs> เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อย
Legacy Night Golf
ก็ Legacy สอนให้เรารู้ว่า
ว่า
มารยาทเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
ใช่
ต้องได้รับการอบรมเท่านั้น
<laughs> เมื่อกี้หมายถึงกวนข้างหน้าครับ
เฮ้ย
<laughs> ไปค่ะ หลุมสุดท้ายแล้วเราต้อง โอ้โอเค on
ฮะ
มาถึง on fairway on fairway อะ
ได้ยินว่าออด อุ้ยมีอะไรกระเพื่อมอยู่เลยอะ
ไหน
นั่น ออกมา
คลื่น ไอเนี่ยไอเอาจริงนะสนามสวย สนามดี แต่มันมีช่วงที่แบบ ไฟสว่างไม่พอ โอ้ยไปขวาแล้วก็มันมาอยู่ Fairway ได้ไงก็ไม่รู้ ฮ่าเหนื่อยใจ เอ้า เมื่อกี้คือไม่ถ่ายตีดีอยู่แต่ออกซ้ายไปนิด เหมือนจะ ตกทรายบังเกอร์ อุ้ยไป
โอ้ ไม่ไม่ backspin นะว่ะ
นะ อ้าวนี่ของใครอ่ะ ใช่ไหม เฮ้ยไม่ตก จบ สิบแปดหลุมจบแล้ว พอแล้ว ก็คือจะพอแล้วเนาะ พอแล้วครับ ก็คลิปก็อาจจะไม่มีอะไร แต่ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่